อาจารย์กิติพัฒน์คะ
มีอะไรครับ
เอ่อ ได้ข่าวว่าห้องฉุกเฉินจะโดนตัดงบเหรอคะ
อืม แล้วไงครับ
ขอโทษค่ะที่ ที่หนูออกไปพูดว่าเป็นคนทำคือจริงๆแล้วปันเขาจะเป็นคนผ่านะคะแต่ว่า
หนูเหรอ เออช่างมันเถอะครับ การที่ช่วยคนไม่ใช่ความผิด แล้วคุณก็ต้องทำมันเพราะมันเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้า แต่ไอ้สิ่งที่ผมไม่เข้าใจคือทำไมพวกคุณต้องปิดโทรศัพท์
คือตอนนั้นแบตมันหมดนะคะโทรศัพท์มันก็เลยดับไป ขอโทษค่ะ
อืม คุณจะพูดอะไรก็พูดมาดีกว่าครับ
คือถ้า จะต้องตัดงบ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ถูกเอาออกใช่ไหมคะ แล้วถ้ามีใครจะต้องออก หนูก็จะขอลาออกเองค่ะ
เหรอ ยอมแพ้แล้วเหรอ แต่คุณเคยบอกไว้ว่า คุณต้องลำบาก แทบตายเพื่อจะไปอยู่ถึงจุดนี้ได้ คุณจะไม่มีวันยอมลาออก ไม่ใช่เหรอ อ้าว วันนี้ยอมแพ้แล้วเหรอครับ บอกผมอีกทีได้ไหมว่าทำไมคุณถึงอยากเป็นหมอ ตอบครับ
อยากเป็นหมอเพราะอยากช่วยชีวิตคนไข้ค่ะ
แล้วสิ่งที่คุณทำในลิฟต์ล่ะ
ผ่าตัดคอคนไข้ค่ะ
เธอจำเป็นต้องทำ เพราะว่าเธอทนดูคนไข้ตายต่อหน้าไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้น สิ่งที่เธอต้องทำคือไม่ใช่ลาออก สิ่งที่เธอต้องทำคือเธอต้องเก่งกว่านี้ เธอจะได้รักษาคนไข้ได้มากกว่านี้
ค่ะ
กลับไปทำงาน
ค่ะอาจารย์
ครับ